สวัสดีครับ พบกับผมเท่ห์ อโรม่านะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่หน้าปก YouTube นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาเข้าไปที่ YouTube ของเรานะครับ กดมาที่ช่องของเรานะครับ ก็กดปุ๊บนะครับ นี่ช่องของผมนะครับ แล้วก็มากดที่ช่องของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ พอกดเข้าแล้วก็มาจัดการวิดีโอนะครับ จัดการวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วก็มากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ บวกนะครับ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอนะครับ กดเข้ามาปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะวิดีโอนี้นะครับปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็มากดถัดไปเลยนะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็มาเขียนคำอธิบายนะครับ เพิ่มคำอธิบายนะครับ สอนใส่รูปภาพหน้าปก YouTube นะครับ เสร็จแล้วก็กด back นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะตั้งเป็นส่วนตัวก่อนนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะถามว่าใช่วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือเปล่าครับ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ เราก็กดไม่นะครับ แล้วก็อัปโหลดนะครับ เดี๋ยวรอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเข้าตรงแอป YouTube Studio นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สอนวิธีการใส่รูปหน้าปกนะครับ คลิปที่อัปโหลดมาเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดตรงวิดีโอเข้ามาเลยนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีรูปดินสออยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดนะครับ เป็นการแก้ไขนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ รูปดินสอเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีภาพขนาดย่อตรงนี้นะครับ มันบอกว่าจะเขียนบอกว่าภาพขนาดย่อที่กำหนดเองนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดมาปุ๊บนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็กดเข้ามาปุ๊บนะครับ เราก็เสร็จแล้วก็มากดเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดบันทึกตรงนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเราก็ออกไปนะครับ ออกไปเลยนะครับ แล้วก็มากดเข้าตรง YouTube นะครับ อันนี้นะครับที่เราอัปโหลดตอนแรกนะครับ เราก็มา back นะครับ ให้มันรีเซ็ตก่อนนะครับ ออกไปเลยนะครับ กดหน้าแรกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดช่องของเราใหม่นะครับ เพื่อดูว่ามันได้หน้าปกมาหรือยังแล้วก็มากดช่องของเรานะครับ แล้วก็มากดจัดการวิดีโอตรงนี้ดูนะครับ ว่ามันมาหรือยังนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ สอนใส่รูปภาพหน้าปก YouTube นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ